ตอนนี้เราก็เจอแล้วนะครับ ชิ้นส่วนโบราณวัตถุวันนี้ชิ้นแรกนะครับ เราเจอแล้ว เจอแล้วนะครับทุกคน เราเจอแล้วนะครับ น่าจะเป็นของแท้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหม ดูนะครับ เนี่ยเป็นแผ่นเหมือนกับจะเป็นไหหรือไม่ก็ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งไม่ใช่หินลูกรังนะครับ หินลูกรังไม่เป็นแผ่นแบบนี้ ผมเจอแล้วครับวันนี้ครับ เจออีกแล้ว วันนี้เป็นวันที่สามที่สี่ที่เพิ่งเจอ นะครับ นี่นะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ เป็นแบบว่าเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นโบราณวัตถุแน่นอนนะครับ เนี่ย ไม่ใช่หินนะครับ นี่ไม่ใช่หินนะ คือกล้องผมมันกากครับ กล้องผมมันมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันแบบว่ามันไม่ค่อยซูมดีเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะหาที่ชัดให้ดูนะครับ เราจะหาชิ้นต่อไปเรื่อยว่าจะเจอไหม เดี๋ยวนะครับ เอาละครับ นี่มาดูกันนะครับ มาดูกัน ซูมเลยครับ ซูม โอ้ย กล้องไม่ซูม ดูนะครับ ดู โอ้ย มันไม่ซูมโอ้ยซูมแล้วครับ ซูมแล้วเมื่อกี้ นี่ครับ คือจะเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย ไม่ใช่หินนะครับ นี่ คือเป็นแบบนี้เลย โบราณวัตถุที่ผมเจอ บางวันผมก็เจอเยอะอยู่นะครับ เป็นแผ่นแบบนี้แหละ สาธุครับ ลูกหลานจีขอหักกันเลย เออผมไม่กล้าหักครับ ผมไม่กล้าหัก ผมกลัว เนี่ยครับ ดู เป็นแผ่นแบบนี้เลยครับ ไม่ใช่หินนะครับ ไม่ใช่หินลูกรังเลย หรือว่าหินอะไรทั้งสิ้น แต่เป็นโบราณวัตถุ ซึ่งผมไม่รู้ว่าคืออะไร ครับ เจอเยอะมากครับ เจอเยอะมากจริงๆ เนี่ยยังเจออยู่ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาถ่ายให้ทุกคนดูแล้วผมก็เจอจริงๆครับหนึ่งชิ้น ชิ้นแรกของวันนี้ด้วยครับเนี่ย ชิ้นแรกของวันนี้เลย นะครับดูดูมันไม่ซูมให้ครับมันไม่ซูมให้ ผมอยากให้มันเห็นชัดกว่านี้ แต่มันไม่ซูมให้ผม เนี่ยครับ ไม่ใช่หินนะครับโบราณวัตถุ เนี่ยครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะหาต่อไปอีกเผื่อเจอครับ แต่ทุกชิ้นที่ผมเจอนี่ คล้ายๆกันนี่แหละครับ เป็นแผ่นเรียบๆแบบนี้แหละครับ ไม่ใช่หินนะครับไม่ใช่หินภูเขาไฟนะครับที่นี่ไม่มีภูเขาไฟนะครับ นี่เป็นพื้นเรียบไปเฉย อยู่ภาคอีสานนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ผมไม่รู้มันคืออะไร ไม่รู้ว่ามันคือโบราณวัตถุอะไร แต่ไม่ใช่หินครับเจอเยอะมากครับ ดูครับกล้องมันไม่ซูมให้ ครับเดี๋ยวเราไปรวมไว้กับเมื่อวานนะครับ เนี่ย พ่ออะไรล่ะ พ่ออะไรล่ะ
ไปเก็บไว้
ไว้แน่ล่ะ เอาไปคงสิรู้ว่าสิเป็นไงนี่ เราทุกชิ้นบางๆซ้ำกันพร้อมนี่
เออแสดงว่ามันแตกมั้ง เก็บมาใส่ไว้ไป
เอาแต่ว่าหินมันก็สิเป็นจังซี่แหละ
หาถุงใส่ไว้ฮะ
แม่แต่ว่าหินก็สิเป็นจังซี่ เอาละครับเนี่ย ตอนนี้เราก็มาถึงที่รวมแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็มาวางรวมกันไว้นะครับ ลักษณะก็คล้ายๆกันทั้งหมดเลยนะครับนี่คือชิ้นที่ผมเจอวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาตั้งใจหาให้ดูก็เจอจริงๆนะครับ ขนลุกเลยนะครับ นี่ นี่คือชิ้น ห้าชิ้นเมื่อวานนะครับนี่ห้าชิ้นเมื่อวานหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย นี่ครับนี่คือชิ้นที่เด่นสุดครับ เป็นขอบปากหม้อเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่เป็นชิ้นที่เด่นที่สุดเลยนะครับ ที่มองแล้วยังไงก็ใช่แน่นอนครับ นี่ชัดเลยนะครับ หินอะไรจะเป็นลักษณะปากหม้อแบบนี้นะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับที่ธรรมชาติแต่สามารถทำแบบนี้ได้ ไม่ใช่เลยนะครับของแท้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ เอาครับตอนนี้เราก็ กลับไปที่ ที่เราหาเจอกันนะครับว่าเป็นลักษณะไงเดี๋ยวทุกคนจะว่าผมไปฝังไว้หรือไง ไม่ใช่นะครับผมไม่ได้ฝังอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมมาหาให้ทุกคนดูในพื้นที่บริเวณที่ผม ทำจะทำเถียงนาอยู่แล้วก็ขุดสระน้ำนะครับ ไม่ลึกนะครับ ไม่ลึกเลย เดี๋ยวผมลงไปให้ดูนะครับไม่ลึก จากฝั่งขึ้นมานี่สูงเลยนะครับ จากฝั่งนี้ขึ้นไปนะ ประมาณ สองเมตรนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลงน้ำให้ดูนะครับ ว่ามันไม่ได้ลึกดูนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือระดับน้ำธรรมดานะครับ ซึ่งสระนี้ที่ผมเพิ่งขุดใหม่นี่ก็ระดับน้ำเท่านี้นะครับ เท่านี้เลย นี่แหละครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่าย ไม่ได้มีโกโปรโกเปอร์อะไรนะครับ กล้องโทรศัพท์ล้วนๆนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ ว่าเราจะเจออีกไหม ผมขอ stop ไว้ก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ไปดูที่เดิม นี่นะครับ ที่ที่เราเจอเนี่ยครับ นี่คือที่ที่เราเจอนะครับ มันก็อาจแบบว่า เนี่ยแหละครับ ไม่ลึกนะครับ ประมาณเท่านี้ครับ คือแบบว่ามันฝังอยู่กับหินลูกรังนะครับ คือชิ้นส่วนวัตถุโบราณเขาฝังหินอยู่กับหินลูกรังนะครับ ผมไม่ได้ฝังเลยอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมก็ไม่รู้คืออะไร แต่ผมเจอเรื่อยๆนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ เทียบกับเสียมครับ เนี่ยฝ่ามือผมนะ เสียมเนี่ย ประมาณแค่นี้นะครับ ยังอยู่แทงหนึ่งครับ ถือว่าตอนนี้ผมกำลังเจอเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นขอบสระนะครับ เดี๋ยวเราจะสต็อปแล้วก็หากันต่อนะครับ